สวัสดีครับ ผม Bangkok Electric Senior Car Thailand ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถไฟฟ้าผู้สูงอายุนะครับ 4 ล้อ จากค่าย Suzuki นะครับ แบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ET4 นะครับ เรามาดูรอบคันกันฮะ และตัวนี้นะครับจะเป็น ET4 Delta นะครับ ET4 ET4D รุ่นล่าสุดครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูอะไรดูรอบคันครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นออปชั่นเต็มนะครับออปชั่นเต็ม นี่ฮะมีไฟกระพริบด้านหน้านะครับ บอกว่าตรงนี้มีผู้สูงอายุอยู่นะครับ ให้ระวังนะครับ แล้วก็มีอะไรมาอีกครับ ปรับเบาะได้ฮะปรับได้ทุกๆ 45 องศานะครับ ได้ 180 องศาเลยนะครับ ยกปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนนะครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะฮะที่พักแขน ออปชั่นเสริมมาอีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวที่ใส่ร่มนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดีมากเลยนะครับที่ใส่ร่ม แล้วก็มีไฟหลังนะครับกระพริบตามสัญญาณของไฟหน้านะครับ บอกว่าตรงนี้มีผู้สูงอายุอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึง เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปกติจะเข็นไม่ได้นะฮะ เป็นความปลอดภัยนะครับของ Suzuki นั่นเองนะครับ ดูรอบคันประมาณนี้ อันนี้สภาพสีเดิมๆนะครับ เป็นรถมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะอ่ะลองมาดูกันว่าระบบมีอะไรบ้างนะครับ สวิตช์แก๊กแรกครับ ทำงานแบบไม่เปิดไฟนะครับ แก๊กที่ 2 จะเป็นแบบเปิดไฟหน้าจอจะ dim ลงนะฮะไฟมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ก็จะมีไฟ หน้าตรงนี้นะครับตัวนี้ทำงานอยู่แล้วจะเปิดแก๊ก2หรือแก๊ก1ทำงานอยู่แล้ว ไฟหน้านะครับ แล้วก็4มุมติดครบหมดนะครับ จะเป็นไฟสีส้มนะครับสีส้มเหลือง นี่ฮะติดครบหมด ถ้าเราเปิดแก๊กที่2นะครับ ติดครบหมดนะครับ ถ้าวิ่งกลางวัน save แบตก็เปิดแค่แก๊กเดียวนะครับ ถ้าเปิดแก๊กเดียวไฟหน้าจอสว่าง เปิดแก๊กที่2ไฟหน้าจอ dim นะฮะแล้วก็มีระบบไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายมีเสียงนะครับนี่แล้วก็มีกระพริบ เลี้ยวซ้ายปุ๊บเหมือนรถยนต์ครับ ระบบเลี้ยวเสร็จปั๊บคืนนะครับ ดับให้เลี้ยวขวาเช่นเดียวกันครับ เลี้ยวขวาคืนกลับให้ หรือเราสามารถกดซ้ำปุ่มเดิมก็ดับได้เหมือนกัน หรือ กดฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ดับได้เหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะติดทั้งหน้าและหลัง นี่ฮะกระพริบตามสัญญาณเสียง นี่ฮะ เลี้ยวคืนกลับให้เลี้ยวขวาเราเช็ค ให้หมดนะฮะ เลี้ยวขวาติดครบนะครับโอเค หรือจะเลี้ยวอีกด้านก็กดได้เหมือนกันนะครับ แต่ปรับความเร็ว2ถึง6นะครับนี่ฮะ ปรับได้ เดินหน้า ถอยหลังถอยหลังจะมีเสียงดิดดิดดิด โอเค ครบนี่คือเป็นการ test ระบบนะครับและที่สำคัญคือระบบ safety นะครับขึ้นเนินลงเนินนะครับไม่ไหลนะครับขึ้นเนินลงเนินไม่ไหล จะหยุดให้เราปลดคันเร่งหยุดได้เลยเพราะรถไม่เคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ ถอยหลังเช่นกันนะครับ มีอะไรอีกครับที่สำคัญนะครับก็คือมีตัว safety ของเขาคือถ้าเรากดเบรกมืออยู่นะครับ ไม่ทำงาน อันนี้ safety ที่ 1 กดเบรกไม่ทำงานตัดระบบมอเตอร์เลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับปล่อยก็จะใช้งานได้ปกติ อีกอันนึง safety อีกอันนึงคือตัวนี้ ตัวเบาะนะครับ ถ้าเบาะไม่ได้อยู่ใน position ในตำแหน่งที่นั่งท่าการขับแบบนี้นะครับ มันจะไม่ทำงาน ตัวอย่างเช่น เราอยู่ 45 องศา ไม่ทำนี่คือ safety ครับ เพื่อความปลอดภัยไม่ทำนะฮะจะทำก็ต่อเมื่อนะครับ จะทำก็ต่อเมื่ออยู่ในท่าที่ในแนวคนขับเท่านั้นนี่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้ามีเสียงแปลว่าเราลองมาดูที่เบาะว่าเราเข้าเคลื่อนที่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมขับแล้วหรือยังนะครับ เช่นเดียวกับตัวหลังครับ ถ้าตัวนี้ยกอยู่ก็ไม่ทำเดี๋ยวผมกดให้ดู โอเคนะฮะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเบาะสามารถยกได้นะครับเบาะนี้ยกได้ ปกติจะยกไม่ได้นะครับ พับแบบนี้ได้นะก็ลงได้ปกติ โอเคครับ อันนี้จัดส่งนะครับ มาพร้อมกับตัวแบตลิเธียมนะครับ ที่ชาร์จแบตตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ ตัวแบตก็คืออันนี้เสียบเข้ากับตัวไฟบ้าน ตัวนี้เสียบเข้านี่นะครับ แล้วไฟจะขึ้น ถ้าสีแดงแปลว่ากำลังชาร์จอยู่ สีเขียวแปลว่าเต็มแล้ว สามารถชาร์จค้างคืนได้ครับ ระบบตัดในตัว เวลาชาร์จอยู่สีแดงขึ้นจะมีพัดลมทำงานนะครับ โอเค ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ รถไฟฟ้าผู้สูงอายุนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ 0892292993 นะครับ Bangkok Electric Senior Car Thailand ครับ ฝากติดตามด้วยครับ โอ้รุ่นเดลต้านี่แรงดีนะครับ ขอบคุณครับ